สามโคกเรดิโอ
อืม
คุณหมอคะ คนเราสามารถตรอมใจตายได้จริงไหมคะ
จะว่าไปก็ คือถ้าถามว่าตายไหมเนี่ย ก็ตายได้อยู่
โอ้ คุณหมอ
ก็ตายได้อยู่ แต่ว่ามันก็จะแบบว่าในความหมายหลายๆอย่างคือถ้าพูดถึงคำว่าตรอมใจตายมันเหมือนแบบบางทีเรา เศร้ามากๆไม่สดใสไม่กินข้าวกินปลาหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยคือเวลาผ่านไปนานๆร่างกายมันก็ สูญเสียพลังงานขาด
ขาดสารอาหาร
สารอาหารขาด อิเล็กโทรไลต์ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะเกลือแร่
เกลือแร่ในเลือด
<laughs> เกลือแร่ที่จำเป็นพวกนี้คือสุดท้ายก็ตายก็เหมือนแบบว่า มันจะตายไปในแนวลักษณะนั้น
เหมือนขาดสารอาหารตาย
แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมี
เขาเรียก electrolyte imbalance อะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อย่างนี้แสดงว่าไอ้ที่แบบวรรณคดีไทยอย่างพระอภัยมณีที่แบบผีเสื้อสมุทรร้องไห้ตรอมใจตายก็มีเค้าโครง
ก็แบบว่าเหมือนอารมณ์แบบเหมือนแบบร้องไห้ไม่กินข้าวกินปลา depress ซึมเศร้าไปอะไรประมาณแถวๆ
อืม
คือมันจะอ้อมหน่อยมันไม่ได้แบบตายตรงๆแต่ถ้าเรื่องผีเสื้อสมุทรเราว่าตอนที่ผีเสื้อสมุทรอาละวาดอะน่าจะทำให้สัตว์น้ำบริเวณนั้นตายหมดแล้วผีเสื้อมันสมุทรไม่มีอะไรกิน
นี้ได้อยู่ มันจะอ้อมหน่อยจะไม่ได้แบบว่าตายตรง
เอาเรานึกว่าจะแบบจะพูดว่าแบบเส้นเลือดในสมองแตกตาย
อ่ะก็ผีเสื้อสมุทรนี่กินพลังงานอยู่
อันนี้ เดี๋ยวนะอยากให้เห็นสายตาพี่แอนมากเลยโคตรจริงจัง แล้วจ้องมากแบบเชี่ย กูต้องคิดถึงประเด็นนี้ด้วยใช่ไหม
ๆแต่ว่าคือมันก็จะมีภาวะหนึ่งที่ อารมณ์ที่มันรุนแรง ส่งผลต่อหัวใจแล้วก็อาจจะทำให้ตายได้เหมือนกัน
<laughs> นั่นคือ
อารมณ์รุนแรงนี่คือประมาณไหนครับ
อารมณ์รุนแรงคือยกตัวอย่างเช่นแบบ อกหักอย่างรุนแรงมีอะไรมากระทบ จิตใจอย่างรุนแรงแรงมากหรือว่ามีความกลัวกลัวจนตายอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินข่าวปะแบบว่า
แพนิค
อะไรนะเร็วๆนี้ก็มีนะเช่น
เหมือนแบบเดอะริงเงี้ย
ยังไงยังไง
ที่มีข่าวว่าแบบว่าเป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็ภรรยาโดนรถชนตายหรืออะไรสักอย่างอะ
อืม
แล้วทีนี้สามีก็คือทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้แล้วก็ตายตามเคยได้ยินอารมณ์ประมาณนี้ไหม
อืมอืมอืม
ไอ้คำว่าตายตามมันดูเหมือนเป็นการกล่อนพาดหัวให้มันดูสั้นๆนะแต่จริงๆแบบ detail ระหว่างนั้นมันคืออะไรอ่ะ
มันคือยาวนานมากเลยนะแบบเศร้า depress
เอ้ย มันก็คงไม่คือมันแบบแป๊บเดียวมันก็อ้าวทำไมตายตามไปเลยใช่ไหมมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหกว่าจะ
อ่าอ่า
depress แล้วไม่กินข้าวแล้วไม่กินข้าวก็อีกบวกไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยตายตามอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบพอเศร้าปุ๊บ
อ่าอ่า เดินไปกลางถนน
วันสองวันก็ตาย
สิบล้อชน
ไม่ใช่แบบนั้น
อาจจะไม่ถึง
<laughs> อันนั้นฆ่าตัวตาย
อาจจะไม่ถึงวันสองวันหรือว่าแบบว่าบางทีคือภายในไม่กี่ชั่วโมงก็มีเหมือนกัน
โหนี่คือจากภาวะจิตใจเงี้ยเหรอ
อืม
จากภาวะจิตใจ่
ใช่ใช
ได้ด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยนะเป็น
อืมก็ได้เหมือนกัน
มันก็เลยเป็นที่มาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะมันมีภาวะนี้เหมือนกัน
สด อืม
แต่
ภาวะนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ก่อนอื่นคอชั่นก่อนว่าไม่ใช่เป็นภาวะที่เจอบ่อยขนาดนั้น
อืม
อืม
ไม่ใช่แบบว่า
ไม่ใช่ทุกคนจะเป็น
ทุกคนนี้วันนี้โดนเลิกอยู่วันนี้วันวาเลนไทน์ใช่ไหมครับก็ไม่ใช่แบบว่าโดนบอกเลิกมาแล้วก็จะ
อืมอืม
หายนะบัดนั้นเลยทุกคนเลยอะไรประมาณนี้มันไม่ใช่เป็นภาวะที่เจอบ่อย
อืม
ภาวะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
คือ ภาวะนี้เรียกว่าหัวใจไหปลาหมึก
ฮะ
เดี๋ยวนะเอาชื่อที่เป็นทางการกว่านี้มั้ยอันนี้เหมือนเป็นชื่อแปลภาษาไทยไปอีก
เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภาวะที่ มันมีคำเรียกหลายอย่างคือมันจะมีแบบว่า broken heart
Broken Heart Syndrome
broken heart syndrome คือแบบว่าเหมือนแบบอกหักมากอันนี้แบบ
อันนี้คำฝรั่งนะอันนี้คำฝรั่งซึ่งมันก็แปลตรงตัว
คำฝรั่ง หรือว่าแบบว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาเรียก voodoo death คือกลัวจนตาย
อืม
ก็มี
บูดูเดนเนี่ย feeling เหมือนกับ fear more fear to death อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ก็คือ fear to death เลยก็แบบว่าอารมณ์แบบว่ากลัวจนหัวใจวายตาย
ก็เป็นไปได้ กลัวจนตาย
อ๋
อืม
อืม
อ
ซึ่งก็บอกว่า ตรงเนี้ยถามบอกว่ามันหัวใจวายไหมมันก็ไม่ผิด
อืม
ก็คือหัวใจวายจริง
เป็นสภาวะที่
อืม
เออ เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วทำให้เราตกใจจนหัวใจวายตาย
ตกใจมันกับกลัวมันไม่เหมือนกันนี่
เออว่ะ
ก็สงสัยว่า ตะเกียบเห็นบอกว่าเป็นอะไรนะโรคหัวใจไหปลาหมึก
ๆอืม
อืม
แสดงว่าพยาธิสภาพที่เกิดกับหัวใจไอ้รอยโรคที่เกิด
มันเป็นปัญหาที่หัวใจจริง
เป็นปัญหาที่หัวใจจริงๆ
กับหัว
ๆเออ
อืม
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับไห
เป็นกล้าม
เป็นโรคหัวใจจริงๆครับ
ปลาหมึก
ก็คือโดยรวมๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เวลาที่เรามีสเตรสมาก
อืม
ความเครียดสูงขึ้นสูงสุดเนี่ยปกติร่างกายเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองด้วยการ
อืม
ไฟออฟไฟ
หลั่งอะดรีนาลีนใช่อะดรีนาลีน หรืออีพิเนฟรินถ้าเป็นอเมริกันก็จะเรียกอีพิเนฟรินอะดรีนาลีนทุกคนน่าจะต้อง เคยได้ยินชื่อตัวนี้มาอย่างน้อยคือเวลาที่คุณอ่าน การ์ตูน <laughs> ต้องมีพูดถึงตรงนี้บ้าง
อะดรีนาลีนสูบฉีด
เออ
<laughs> อะดรีนาลีนสูบฉีด
มันคือ
แต่ทีนี้คือเวลาที่มันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่หนึ่งมีฤทธิ์ตีบหลอดเลือด
ฮอร์โมน
อืม
กระตุ้นให้หัวใจเต้นแรงขึ้น
เต้นเร็วขึ้น
เต้นเร็วขึ้น แล้วก็
ทำให้จากตอนที่แล้วก็ที่บอกว่าทำให้มีน้ำตาลในเลือดมากขึ้น
ทำให้ มีน้ำตาลในเลือดมากขึ้นด้วยคือเตรียมพร้อมที่จะสู้หรือจะหนีประมาณนี้แต่ทีนี้คือเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ปริมาณอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาในร่างกายของเราอ่ะ ที่ มันมากเกินไปเนื่องจาก stress ของสมองที่แบบว่ามากเกินไปพอเวลาที่มันมากเกินไปมันจะส่งผลกับกล้ามเนื้อหัวใจ
อืม มันไปทำอะไรกับกล้ามเนื้อหัวใจ
มันเหนื่อยเหรอ ตุบแรงมาเยอะๆอะไรเงี้ย
จะบอกว่าคล้ายๆอย่างนั้นก็
เหมือนไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรด้วยคือมันเกิดกับเนื้อหัวใจเลยมันจะทำให้เกิดมีการหดตัวของ หัวใจที่บริเวณหนึ่งในขณะที่ทำให้เกิดการคลายตัวแบบผิดปกติของหัวใจที่อีกบริเวณหนึ่ง
คือมันไม่
อืม
เหมือน
ได้หมดเป็นคาบปกติเงี้ยนะครับ
ใช่นั่นก็คือ
เหมือนหัวใจมันสะอึกเนี่ยเหรอ <laughs>
มันสะดุดอ่ะ
กล้ามเนื้อ
มันสะดุดแต่มันไม่ได้สะดุดชั่วคราวมันจะเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
อ่า
คืออย่างน้อยอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแป๊บเดียวแล้วหายบังเอิญว่า
อ๋อ
มัน จะใช้เวลาที่แบบว่ามันจะกลับคืนสภาพเดิมอ่ะก็คือเป็นอาทิตย์น่ะในหน่วยอาทิตย์
อืม
อืม
ถ้าสมมติว่า คนนี้ไม่ตายนะ
อืม
ซึ่งลักษณะแบบนี้คือมันจะเป็นลักษณะที่ตรงบริเวณหัวใจมันจะมีสี่ห้องมันจะมีทางเข้าทางออกใช่ไหมตรง
อืม
ครับ
ที่มันเป็นส่วนที่สูบฉีดคือเป็นส่วนล่างอ่ะ
ครับ
ตรงที่มันเป็นส่วนล่างที่สูบฉีดอ่ะมันจะ
หด
บีบ
ไม่ใช่มันจะเป่งมันจะเป่งมันจะบวมมันจะบวมออกมา
อ๋
บูดออกเหมือน
ใน
อ
คนมา
ขณะที่แบบว่าตรงทางออกอ่ะมันเหมือนกับว่า มันจะหดตัวผิดปกติแล้วก็ทำให้ตรงนั้นอ่ะหนาขึ้น
นึกถึงไหที่ขอบปากหนากระตูดบาน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นใช้อุปกรณ์ไว้จับปลาของคนไทยที่แบบปลาเข้าได้แล้วออกไม่
สุ่มอ่ะ
สูง
ได้
ใส่
ใส่ใช่ไหมเออใส่อืม
เข้าได้ออกไม่ได้
ก็ทุกอย่างเลย
ซึ่งพอเกิดตรงนี้ขึ้นเนี่ยทำให้การบีบตัวของหัวใจมันเกิดผิดปกติแล้วก็ ตัวกล้ามเนื้อหัวใจเองก็มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็จะทำให้เกิด ภาวะที่ เกิดหัวใจวายได้
อืม
ตามมา
แล้วมันเกี่ยวอย่างไรกับไหปลาหมึก
ด้วยลักษณะที่บอกเมื่อกี้ครับก็คือไอ้ตรงส่วนล่างที่มันพองขึ้นมากับไอ้ตรงส่วนบนเนี่ยที่มันคลอดเข้าไปเนี่ย
อ๋อที่มันคลอดเข้าไป
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรจนกระทั่งแบบมีคนเนี่ย คือฉีดสี
เข้าไปดูว่าเลือดไหลกันยังไง
ก็ เหมือนที่เราฉีดสีจะทำบอลลูนเนี่ยแหละแต่ทีนี้คือไม่ได้ฉีดเข้าไปในหลอดเลือดโคโรนารีรอบหัวใจแต่ว่าฉีดเข้าไปในหลอดเลือดใหญ่เพื่อลงไปดูห้องหัวใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อ๋อ
ปรากฏว่ามันมีลักษณะเป็นไหเหมือนแบบเป็นไหเลยหัวใจพองขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บมีลักษณะแบบเป็นไห
อืม
ก็ เข้าใจว่าคนที่เจอคนแรกก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
จริงเหรอ
เขาก็รู้สึกว่า
เขาชื่อไหปลาหมึกนิ่งนะ
อีไหเนี่ย <coughs> มันเหมือนกับ ไหที่เอาไว้จับปลาหมึกยักษ์ ทาโกะทาโกะแปลว่าปลาหมึกยักษ์
อ่าอ่า
ทาโกยากิ
ซึโบะแปลว่าไห
อืม
ทาโกะซึโบะ
แล้วเขาก็เลยเรียกอันนี้ว่าเป็นทาโกซึโบะ
อ๋อ
cardiomyopathy
เดี๋ยว <laughs> ชื่อญี่ปุ่นซ้อนเข้าไปในนั้นนะ
ใช่
เฮ้ย
เท่ว่ะ
จะบอกว่าทรงอันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ทรงนี้เลย
คือข้างหน้าเป็นเออ
ตรงนี้ข้างหน้าเรามีไหกิมจิอยู่
ถ้าเกิดว่าเป็นคนเกาหลีก็อาจจะกลายเป็นไทยเกาหลีไทยกิ
ไหกิมจิ
ถ้าเป็นไทยก็ไหปลาร้าปะ
มจิ
ไหปลาแดก
เหนื่อยไหปลาร้า
ไหปลาร้ามันจะกลายเป็นอัน
อาจจะเป็นไซอ่ะอาจจะ
มันซ้ำแล้ว
นี้สิ
เป็นไซเนี่ยแหละ
ไหปลาร้าอยู่ตรงนี้แหละ
เรียกว่าไหปลาแดกเนี่ย
เออ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้ <laughs> นั่นแหละ
โชคดีนะที่มีคนญี่ปุ่นเป็นคนเจอ
อ่า อันนั้นคือ
ไอ้ตรงที่มันพังมันพังห้องบนหรือห้องล่างนะครับห้องล่าง
มัน พังห้องล่าง
อืม
ห้องล่างคือจังหวะที่มันบีบออก
มัน
ได้
เนี่ย
บวม
อ๋อไอ้หัวใจเนี่ยเวลาตุ๊บกับตุบเนี่ยไอ้ตุ๊บแรกมันเป็นเข้าหรือออกนะ
อันนี้ไม่ได้ฟังตอนนั้น
ออก
ฟังแต่ลืม
แน่ๆเลย
<laughs> ต้องกลับไปฟังตอนไหนนะครับ
ฟังตอนที่เป็นฟังปอดหัวใจอ่ะ
หัวใจเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อฟังสเตท
ตุ๊บกับตุบใช่ป่ะ
อืมใช่ก็ตัวแรก
ไม่ใช่ตึกกับตึกเหรอ
อ่าตึกกระตึกก็ได้
ตัวแรกก็คือเวลาที่ หัวใจห้องล่างบีบฟึดพ่นเลือดออกไป
พ่นออกไป
อ๋อตึกตึกนี่คือบีบออกแล้วก็ตึกดูดเข้าอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพูดว่าเสียงตึกตึกเนี่ยมันมาจาก การไหลของเลือดผ่านลิ้นหัวใจ
ครับ
ลิ้นหัวใจ
จริงๆมันเป็นเสียงลิ้นหัวใจปิด
เออมันลิ้นหัวใจก็เหมือนปิดประตูก็เหมือน
ปัง
ปังปังปังเนี่ยประมาณเนี้ยเลือดเข้าเลือดก็คือผ่านประตูมาเนาะ
อืม
ทีนี้เลือดมันจะไม่ไหลย้อนกลับ
ครับ ไม่ซึมเปื้อน
เหมือนเป็นเวลาที่ไม่ไหลย้อนกลับ
คือเวลาที่เลือดเวลา
อย่าเล่นมุกซ้ำสิ
แล้ว
คือเวลาที่เลือดเข้าหัวใจเนี่ยมันจะเข้ามาทางห้องบนใช่ไหมแล้วก็ลงไปที่ห้องล่าง
อ่า ครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอเวลาที่
ต้องบอกว่าลิ้นมีอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะ
อ้าว
โอ๊ยมันมีตั้งเยอะแยะ
มันมีลิ้นอยู่ที่ปาก
ครับ
ปากขาออก
ทางโอเคเข้าใจ
ทางออกของ
ขาเข้า
มันจะมีลิ้นขาเข้าก็คืออยู่ระหว่างห้องบนกับห้องล่าง
อืมกั้นบน
อืม
ซ้ายขวาก็จะมี
เหมือนกันละ
ซ้ายก็มีหนึ่ง
ขวามีหนึ่ง
ขวามีอีกหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วมันก็มีลิ้นที่หลอดเลือดเพื่อกันไม่ให้เลือดจากหลอดเลือดไหลย้อนกลับมาในหัวใจ
ย้อนกลับ
อืม
อืม
ในหลอดเลือดแดง
ครับ
ในที่หลอดเลือดเอออร์ตา
อืม
ซึ่งไอ ระหว่างหัวใจห้องบนกับห้องล่างเนี่ยลิ้นมันก็จะเรียกว่า mitral valve valve ก็คือ valve
ว้าว
ว้าว
อันนี้เวลาที่ ช่วงที่ เลือดมันเข้ามาในหัวใจแล้วลงไปห้องล่าง ลิ้นมันก็จะเปิดตามปกติเพราะว่ามันก็ ลงมาตามแรงโน้มถ่วงด้วยแล้วก็ความเร็วของเลือดที
แรงโน้มถ่วง
ถูกดันมา
่ไหลถูกดันเข้ามาด้วย
ที่มันปั๊มต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นการคลายตัวของห้องล่างด้วยปะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ก็เป็นการคลายตัวของห้องล่างด้วย
ห้องล่างเขาขยายตัวเพื่อดูดรึฟเข้ามา
คลายตัวดูดรึบเข้ามาใช่ทีนี้พอเวลาที่หัวใจห้องล่างบีบตัวปุ๊บเสร็จไอ้
อืม
ลิ้นเนี่ยก็จะ
เปิดขึ้น
ปิด ลิ้น
ลิ้นบนออโต้ปิด
ใช่ลิ้นบนลิ้นระหว่างห้องหัวใจเนี่ยก็จะออโต้ปิด
ป่าน้อง อืม
อืม
ปึ๊บขึ้นมาตามแรง
ก็จะมีเสียงปึก
ตุบหนึ่งอัน
อืม
ในขณะที่ไอ้หัวใจห้องล่างบีบเนี่ย เลือดมันจะออกไปตามรอยหลอดเลือดใหญ่
รอบข้างล่าง อืม
อืม
หลอดเลือดใหญ่
อันข้างล่างมีลิ้นอีกอันไปครับ
ก็มีลิ้นอีกอัน
ข้างล่าง
ทางออกปะ
ตรง
ทางออก
ทางออก
ทางออกของหลอดเลือด
อืม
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 จะมีลิ้นอีก
จากหัวใจออกไปหลอดเลือดใช่ไหมก็มี
ครับใช่
จะมีลิ้นอีกอัน
ลิ้นหนึ่งใช่
ก็ปล่อยพรืด
เป็นอีก
มีหลอดเลือดใหญ่เอออร์ต้าแล้วก็มีหลอดเลือดใหญ่พัลโมนารีที่จะไปฟอกสำหรับเลือดดำไปฟอกที่ปอด
อ่า
อันนี้ก็มีลิ้นทั้งคู่
ครับ
ครับตอนที่พ่นออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ลิ้น ส่วนของหลอดเลือดเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบเหมือน เขาเรียกอะไรวะจั่วบ้าน
ถูกบ้าง
ขวางเป็นสามอันใช่ไหม
เป็นสามอันจั่วบ้านพอเวลาที่มันพ่นออกไปมันก็พ่นฟรืดออกไป
อืม อ่า
อย่างเงี้ยคือเวลาที่หลังจากที่หัวใจบีบแล้วหัวใจก็ต้องคลายตัวถูกป่ะ
ครับ
อืม
เลือดมันก็จะไหลกลับมาที่ตัวหลอดเลือดเอออร์ต้า
อืม
พอมันไหลกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลิ้นก็จะปิดแบบ
ตัวบ้านก็จะปิดกึบ
ดังนั้นคือเลือดที่ไหลกลับมาทางเอออร์ต้ามันจะไม่กลับเข้าหัวใจใหม่
อืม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 
อืม
นี่คือที่มาของเสียงหัวใจ
คือพูดง่ายๆก็คือเพื่อคุมให้เลือดมันไหลไปในทางเดียวกันจนจบ
ใช่
ประมาณนั้น
นั่นคือเสียงแรกก็คือเวลาที่หัวใจบีบตัวเนี่ยก็เป็นเสียงไอ้ลิ้นระหว่างห้องบนล่างปิดปุ๊บ
อ่าฮะ
อื
อืม
ก็เป็นช่วงที่เราเรียกว่า
ม
systolic คือเลือด
ฉีดออกมาจากหัวใจ
ฉีดออกไป
อืม
จากหัวใจ แล้วก็ เสียงที่สองคือเสียง ลิ้นของ aorta กับ pulmonary ปิดตรึบ
อืม
อื
อืม
ม
เวลาที่เลือดมันไหลกลับมาชนลิ
ลง
อืม้
นของหลอดเลือดปัดก็เป็นเสียงที่สอง
สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วงงไม่ต้องตกใจครับก็เป็นสรุปว่าคือเป็นเสียงลิ้นของ
เสียงลิ้นปิด
เลือดที่มันไหลลิ้นปิ่นนั่นเอง
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
แล้วมันยังไม่
ดูเหมือนจะไปไกล
มันไปไกลแล้วล่ะ
กลับมา แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันไหมว่าแบบเสียใจมากเกินไปดีใจมากเกินไปเนี่ย
อ๋อ
มันควรคุมยังไงไม่ให้แบบ
โอเค
มันถึง
จริงๆแล้วต้องบอกเหมือนกับตอนที่คอชั่นไว้ตะกี้แล้วอะว่าจริงๆไม่ได้เจอเยอะ
อืม
เจอค่อนข้างจะน้อยมาก
เจอน้อยมาก
คำว่าน้อยเนี่ย
น้อยแค่ไหน
หนึ่งต่อกี่แสน
น้อยแค่ไหนใช่ไหม อันพอดีว่าอันเนี้ยโชคดีที่ได้เห็นข้อมูลเล็กน้อยของโรงพยาบาลก็คือทั้ง
ในคนไทย
โรงพยาบาลในคนไทยที่มาตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านริมรางนี่แหละ
โอ้ยนี่คือในคนไทย
เออเออเออ
เพราะว่ามีน้องมา consult เรื่องงานวิจัยอะไรเงี้ยก็เท่าที่เขาเก็บมาก็มีอยู่ประมาณ60กว่าเคส60-70
ในรอบอะไร
ในกี่ปี
น่าจะในตั้งแต่เขาเปิดมาเลยเก็บข้อมูลมา
โอ้
เพราะฉะนั้นน่าจะไม่เยอะ
กี่ปีแล้ว
เดามาน่าจะสัก10 ปีถ้าจำไม่ผิด
ท่านี้ถึงระดับไหนครับ แต่ 60 เคสเนี่ยมันเป็นหนักเป็นอะไรแค่ไหนหรือว่าที่เข้าข่าย
ถึงระดับไหนครับ อ๋อ
60เคสคือเดทใช่ไหม
60เคสที่เป็นโรคนี้ที่มีคุณหมอให้คำวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้
อ๋อแต่ไม่ได้ถึงกับตายทุกคนใช่ไหม
ตายประมาณสัก 3%
ของ60
ใช่
อืม
ก็18คนเอ๊ะสามจะหก
3% ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะ
คน 2 คน
ก็100 คนตาย 3
ก็ไม่คือไม่ได้เป็นโรคที่ตายเยอะมาก
อันนี้ซึ่ง 100คนตาย3นี้ของ
แต่นี่คือของที่เก็บข้อมูลนะที่มาโรงพยาบาลนะ
ที่เก็บข้อมูลด้วยนะ ซึ่งไม่นั่นคือไม่ใช่สถิติของโลก
อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วก็ไม่ได้นับคนที่ไม่ได้มาไม่ถึงโรงพยาบาลด้วย
เออ
<laughs> เดี๋ยวนะ 3%ของ3%60อ่ะมันคือ1.8
อืม
คือแต่ถ้าคือหมายความว่าถ้าคุณมาแล้วได้คุณหมอวินิจฉัยอ่ะมันก็มีโอกาส
อืม
เดทแหละแต่มันไม่ได้เยอะมากประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้อาจจะตายจริงๆอย่างที่ข่าวบอกก็ได้ที่แบบว่า
อืม แต่ที่เดทไปแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ตามเหมือนกัน ตอบใจตายตามไปเลย
ตายตามกันไปอะไรประมาณนี้เนาะ
เราสงสัยว่าอ่ะสมมติถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างแบบตายที่บ้านคือยังไงเออญาติก็ต้องพามาโรงพยาบาลก่อนคุณหมอจะไม่สามารถไดแอค ได้เหรอว่า
คุณหมอก็อาจจะไดแอกได้แต่ว่าญาติจะให้ผ่าศพดูหรือเปล่า
คือถ้าสมมติว่าตาย คือถ้าสมมุติว่าตายแล้วเนี่ยก
อืม็
เป็นสิทธิ์ของญาติว่าจะให้หนึ่งคือถ้ามันผิดธรรมชาติอ่ะก็ต้องชันสูตรอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเอ๊ะคนนี้อายุสักเท่าไหร่อะสมมติ75ก็ดูชราอยู่อย่างอื่นก็ดูไม่ค่อยดีคือมีโอกาสที่แบบจะเป็นลักษณะตายธรรมชาติก็ได้แต่นี้ก็มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่า
ก็ไม่ผ่า
ญาติไม่ติดใจเอาความ
อ๋อ
ญาติไม่
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ติดใจใดๆ
ศาสนาด้วย
ก็จะอยู่ที่ญาติว่าแบบอยากจะรู้ไหมว่าเป็นอะไร
อืม
อืม
แล้วก็ศาสนาด้วยบางศาสนาก็ไม่ให้ผ่า
อืม
บางศาสนาก็คือ แจ้งโรงพยาบาลปุ๊บก็ให้ไปที่ฌาปนเอ้ย
อืม
ศาสนสถาน
อืม
อืม นั่นคือส่วนในของพวกนี้ก็ถ้าถามผมว่าอาการยังไงโดยมากก็จะมี stress นำมาก่อนด้วยเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบมีความรู้สึกแบบค่อนข้างรุนแรงหลังจากนั้นก็จะมีอาการแน่นหน้าอกเหมือน
ในละครเนาะ
ไม่ จะบอกว่าไงดีจะบอกเหมือนหลอดเลือดหัวใจอุดตันเลยอาการแบบเดียวกันเลย
คล้ายกันมาก
อาการแบบเดียวกันเลยแล้วก็คลื่นหัวใจที่ทำก็จะแบบเหมือนกันมากด้วย
อืม
ดังนั้นคือถ้าอยากว่ายังไม่ได้ฉีดสีเข้าไปในห้องหัวใจเนี่ยก็
ก็จะไม่รู้เลย
แยกไม่ออก
อืม
แสดงว่ามันเป็นอาการที่ กึ่งกึ่งจะ acute เหมือนกัน
ไม่เกินอ่ะแอคิว
อ๋อโอเคเลย
เออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าใครไปญี่ปุ่นแล้ว
ลองไปหาทาโกซึโบะดูครับ
ไปเจอ เออแล้วก็ไป
มันเป็นไหจับปลาหมึกเราก็จะเรียกว่าหัวใจไหปลาหมึก
ไหปลาหมึกก็อย่าลืมซื้อมาฝากพวกเรานะครับก็ขอบพระคุณมาก
อะไรวะ บ๊ายบาย